อย่าเพิ่งกดนะ ให้ขึ้นเพลง แป๊บนึงเปิดเพลงอยู่
ยังนะยังนะคะต้องเปิดเพลงก่อนสวยไหมคะ
แม่ไม่เป็นอะไรเนี่ย
อย่าจับอย่าจับสวยไหมคะ สวยไหมคะ
วันเกิดนะคะ
วันนี้วันเกิดของ ลูกสาว
อ่ะ
ชื่อว่าเด็กหญิงวรัชยาปริปุณณะ ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรคะ น้องอะไรคะ
น้องโบ
น้องโบค่ะเป็นลูกของแม่อะไรคะแม่ชื่ออะไรคะ
เป็นว่า
แม่เบญจมาศคุณพ่อล่ะคะ
พ่อชื่อรัตพร
เหรอคะนามสกุลอะไรคะ
เป็นอะไรบ้างนะ
เหรอคะหนูอายุได้กี่ขวบแล้วคะตอนนี้
สี่ไม่เต็มเลย
เหรอคะหนูอายุได้4 ขวบแล้วค่ะ ไหนลองยิ้มหวานดูสิสวยไหม
ไม่เต็ม
เหรอคะ ทีนี้คุณแม่คะ เอานะคะ เดี๋ยว ร้องเพลงนะคะ โอ้วันเกิดเนี่ยแหมต้องมองนี่นะต้องมองเค้กแล้วก็ยิ้มด้วยเดี๋ยวเตรียมตัวถ้าบอกให้เป่าถึงเป่านะคะตอนนี้ยังไม่เป่ายังไม่เป่าค่ะ อ่า ยัง
วันนี้เป็น วัน
ยังค่ะ
มาใช่ไหม
ยังค่ะเดี๋ยวสิคะ
ฉัน คงไม่มีอะไร นอกจากอวยพรให้เธอ ดาวจากฟ้าถึงดวงดารา
ยังสิคะ
จะช่วยนำพา
ยังยังยังค่ะยังค่ะเดี๋ยวเพิ่งไป
ให้เธอ ได้เจอแต่สิ่งดีๆไม่มีเรื่องร้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เฉย
สิ่งที่ดี
ยังยังยัง ช่างเขาช่างเขา ปล่อยไม่เป็นไร
ได้ไหม ให้ ดูแลตัวเองให้ด
ยังีเลย
ดาวจากฟ้าถึงดวงดารา จะช่วยนำทางให้เธอได้เจอแต่สิ่งดีๆ
เข้ามาใกล้
ไม่มี เรื่องร้ายดูแล แต่สิ่งที่ดี
เดี๋ยวอีกเพลงอีกเพลงเพลง
โอ้โห
แป๊บนึงนะ
เป่าอ่ะ
เดี๋ยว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 ลูก
ยังครับยังครับ เนี่ยนะครับคุณแม่จะเอาอีกเพลงหนึ่งให้หนูอวยพรหนู โอเคค่ะ หนูอธิษฐานดีๆนะคะอย่าเพิ่งเป่านะคะ เดี๋ยวนะคะ
จะเกิดหนึ่งอะไร
เดี๋ยวนะคะ
Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวเป่าเป่าโอ้โหตบมือตบมือ
เปล่า
ตักไปแล้ว
ชอบพี่กล้วย